สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว ตอนเช้าๆนะครับ อืม โอ้ย ดังปังครับ จุดไล่นก โอ้โหกลางไร่กลางทุ่งกลางนา อ้าว เฮ้ย เฮ้ย หมาคาบอะไรไปแล้วเฮ้ย <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จหมาครับ นู่น มันคาบไปแล้ว มันคาบกับข้าวไปแล้ว นู่นไปแล้วครับ นู่นมันคาบปลาไปแล้วครับ ว่าจะทำต้มยำ ไม่อร่อยครับนี่ <laughs> เครื่องปรุงมันอยู่นี่ ไปแล้ว เฮ้ย หมาหมามันคาบอะไรไปวะ ว่าหมามันคาบอะไรไปกินแล้ว เออ นี่ครับ ทีมงานตื่นเช้ามาคืนนอนดึกครับ นอนไม่หลับ ผีหลอก เออ นี่ครับ ทีมงานเข้าไป แก่ไม่มาเลยครับ ก็ ทำงานกันต่อเลยครับผม กอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ <laughs> เอ้ย เอ้ย ก็ยังแห้งดีอยู่นะครับเครื่อง หก ดี สอง สี่ หก ดี ยี่สิบสี่ นะครับนี่ หก ดี ยี่สิบสี่ เอ่อ สาม ร้อยสามสิบ พี เอส สองพันสองร้อย รอบ ใหญ่อะ อย่างใหญ่ครับ ฝาสูบแยกหกชิ้น ถอดทีนึงเนี่ย โอ้โห มันเหมือนมันแยกชิ้นนะครับ แต่มันเหมือนถอดง่ายนะมันก็ไม่ง่าย ท่อลงท่อน้ำนี่มันโยงกันหมดเลย ง่ายๆ ตอนที่ว่าเรายกเข้ายกออกเฉยๆนะครับ มันทีละลูก หนึ่งฝา สองฝา สามฝา สี่ฝา ห้าฝา หกฝา นี่ครับ ดูไปก็สวยๆอยู่นะ นี่ถ้าฝา ฝาครอบนี้ถ้าไปชุบโครเมียมปัดเงาในท่อเทอร์นี่ แป๊บน้ำนี่ชุบโครเมียมนี่สวยเลยเนี่ย เนี่ยท่ออากาศอย่างใหญ่อะ ใหญ่กว่าขาผมอีก เดี๋ยวเราก็มาทำ ใส่ปั๊มคลัตช์กันต่อเลยนะครับ จะกระท่อนกระแท่น หน่อยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับ พี่ๆช่างหลายท่านที่ว่า ซ่อมรถนอกพื้นที่ทำงานกันแบบตากแดดตากฝนก็เยอะนะครับ ก็ถือว่าเขาเก่งนะครับ เราไปซ่อมถึงรถเพราะว่ารถไม่สามารถมาให้ซ่อมได้ อย่างผมมันทำงานซ่อมรถเล็กอยู่ที่อู่นะครับ มันก็จะ <coughs> ดูเหมือนสบายหน่อย แต่มันก็มันไม่สบายหรอกครับ ก็เลยงานหมดแล้วก็เลยเปลี่ยนมาทำรถใหญ่บ้าง มาทีไรก็ได้ซ่อมรถทุกทีแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่ง
นี่ครับ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก
เนี่ยโอ้ได้ล็อกกี้อินดี้มาถือกล้องให้ครับสายจวด
ช่อง กอเก่งเกินซ่อมนี่ต้องต้องคือพูดถึงอ่ะ ถ้าคนทำแล้วมีคนถ่ายให้อ่ะ มันรายละเอียดมันจะเยอะกว่าเนาะ เพราะว่าจะเห็นวิธีการทำด้วยครับ
ปกติถ้าเป็น ถ้าเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ที่ดูกันประจำก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราเป็นยังไง
ที่อู่ ใช่ใช่
แต่ถ้าคนนี้เขายังไม่เคยมาเห็นเราอ่ะเขาก็จะไม่รู้หน้าตาเราหน้าตาอย่างนี้
นี่นี่ครับ นี่คือหน้าตาของพี่เก่งที่ที่ออกช่องตัวเองนะ <laughs>
ถูๆไถๆเมื่อวานก็นั่งถูๆไถๆเงี้ยครับ
ก็ อืม
ถูไปคุยไป <laughs> ผีหลอกครับ
แล้วเมื่อคืน เมื่อคืนก็ อุตส่าห์ว่าไถมาคนเดียวแล้วใช่ไหม น้องๆยังไถตามมาอีกเนี่ย
สานั่งถอยรถมานอนอยู่คนเดียวแล้ว
เราก็ว่าเรามาจอดกันอยู่ไกลแล้ว
มาอาบน้ำนี่โดนคืนแรกเลยมานอนนอนบ่อนี่นอนโดนคืนแรกเลย
อัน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 นี้ถือว่าเป็น อ่าเป็นเรื่องที่เราไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราไม่ควรจะลบหลู่
โอ้เมื่อคืนชวนกันไปขอหวยแล้ว
นะ
ส่องไฟไปเจอพอดีเลย
อืม
ชูชูขอหวยนะขอหวย
<laughs> เจอจริงด้วยทีเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวยเป็นตัวนะครับ แต่มาเป็นตัวเลย ตะเลิดกันเนี่ย อ่ะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า อ่ะนี่ครับก็คือ
นะครับ
ผมไปเจอเนี่ยทุกอู่นะเวลาเขารื้อกระบอกหรือหรืออ่า หม้อลมปั๊มออกมาเนี่ย คือช่างทุกคนเลยนะครับที่เป็นช่างใหญ่ อ่าเขาต้องเอากระดาษทรายหรือ
เนี่ย
หินทรายมาปัดเพื่อไม่ให้มันเป็นรอย
เนี่ยเห็นไหมมีแต่แบบเป็นหลุมเลย
มันอ๋อมันเป็นตามดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เนี่ยมันเป็นตามดแต่ทีเนี้ยคือซ่อมให้มันใช้ได้ก่อน
ครับ อ๋อนี่มันมันไอ้นี่แล้วนี่มันมันกร่อนนะพี่
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ลึกไงมันยังรูปแล้วมันยังพอเรียบอยู่
อ่า อันนี้สาเหตุเกิดจากว่ารถรถจอดทิ้งนาน
มัน
ถูกไหม ถ้าถ้า เอาง่ายๆถ้าเบื้องต้นอ่ะ ส่วนมากแล้ว มันมันจะเป็นจากรถจอดทิ้งนานรถไม่ค่อยใช้งานเนาะ
พอมันซึมอ่ะพอน้ำมันมันซึมมาหรือว่าน้ำมันเข้าจากตรงเนี้ย
ครับ
ถ้ามันเข้ามาจากในเนี้ย ถ้ามันน้ำพวกน้ำมันเข้ามาจากในนี้ได้อะ ฝุ่นอะไรพวกเนี้ย
ครับ
พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันช่วงช่วงคลัตช์มันดันเข้าไปข้างในสุด
ช่วงเราเราเหยียบอะนะ
ช่วงเราไม่ได้ใช้งานอ่ะ
ครับ
แต่ลูกลูกลูกมันจะเข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหม
อ๋อลูกลูกสูบมัน ลูกสูบมันถอยกลับ
อ่า มันถอยกลับเสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยพวกฝุ่นพวกอะไรมันจะไปกอง
ครับ
หรือว่าน้ำเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านหน้า
ก็คือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมลูกสูบมันถอยกลับนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลมดูดนะครับ คือพวกนี้มันจะเป็นคลัตช์ลมถูกไหมพี่ คลัตช์ลมเวลาเราไม่ใช้งานเนี่ย คือลมมันต้องดูดกลับถูกไหมครับ
อ่า มันไม่ เพราะตัวเนี้ยมันจะเป็นสากตัวเนี้ย
อืมอืม
มันจะพอเราพอเราเหยียบถีบไปให้แม่
ครับ
มันจะดึงกลับอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้ก้ามปูมันจะดันกลับ
อืม ครับ เพราะมันเป็นลมดูด
จะดันกลับปุ๊บพอดันกลับตรงเนี้ยมันจะว่าง
อื
ห้องตรงเนี้ยมันจะว่าง
ม
ถ้ามันมี
มันก็ฝุ่นเข้าไปเกาะ
ถ้ามันมีฝุ่นมีรู้ว่าลูกยางมันขาดอ่ะ ถ้ามันมีฝุ่นหรือว่าน้ำเข้าได้อะเนี่ยเนี่ย
อืม หรือ ส่วนมากจะเป็นน้ำเนาะ
ถ้าน้ำเข้าปุ๊บมันก็จะไปกองอยู่ตรงเนี้ย สะสมมันอยู่เงี้ยนานๆ
ส่วนมากจะเป็นน้ำเวลาเราวิ่งรถหรือไม่ก็ฝนเอ่อล้างรถอะไรประมาณเนี้ย
มันก็จะทำให้ เบรกเนี่ย หรือกระบอกเนี่ย เกิดสนิม
ครับ ก็ลองพี่น้องพี่น้องก็ลอง
อันเนี้ยมันเป็นในนี่เลยนะลูกยาง
นึกภาพเอานะ
ลูกยางมันพลิกเลย
ว่าเครื่องมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ใหญ่ครับ
อ่านู่นน่ะ หน้าเครื่องอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้ก็นี่เลย ดูท้ายเกียร์อยู่เนี่ย ตรงพี่เก่งนั่งเนี่ย โอ้ย
สามร้อยสามสิบ มาครับตัวนี้
เครื่องใหญ่
หกสูบ ฝาสูบแยก
อืม เป็นคัมมิ่งใช่ไหมพี่ตัวนี้เป็นคัมมิ่ง
ก็
อันนี้เขาเขาเรียกลูกสูบคัมมิ่งครับ
คล้ายๆกัน
ก็คือจะแยกสูบ แยกเลย ฝานี่ก็จะแยกคนละฝาละฝาละฝาไปเลยนะครับ
แยกเลย
เวลา เปิดฝาลูกสูบนี่ จะไม่ได้ยกฝาเดียวเหมือนเหมือนหกล้อพวกเรา
ลูกสูบใหญ่มาก นานครับจะได้มาทำรถใหญ่สักที
ส่วนมากก็
ถ้าอยู่ถ้าอยู่นานก็อาจจะได้ทำทุกคัน
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถเล็กนะครับ
ถ้าอยู่นานก็จะได้ทำทุกคัน
หรือดูแลเองนะครับ เช็คเบื้องต้นอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูที่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมเอานะครับ ก็จะมีหลายๆช่องนะพี่เนาะก็ไม่ใช่มีนะเนี่ย ช่องที่เขาทำมาก่อนเราก็มีหลายๆช่องช่างนู่นช่างนี่นะครับที่ที่เขาแนะนำกรรมวิธี แต่ว่า แนวการซ่อมของช่างแต่ละคนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ อยู่ที่ความ ชำนาญแล้วก็ไหวพริบของช่างแต่ละคนซะมากกว่านะครับผม นี่
ก็ต่อมาแล้ว
หรือใครที่อยู่แถวแถว ลำลูกกานะครับลำลูกกาคลองเจ็ดคลองแปดนะครับ ก็ ติดต่อไปได้ครับที่อู่ช่างสุพจน์นะครับ สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะ ถ้าผมจำชื่อแกไม่ผิด
นู่นนะครับ ป้ายนู่นครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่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 
มีป้ายครับ มีตาสัญลักษณ์อยู่ครับ
มีป้าย อยู่ตรงอยู่ตรงอ่าคลองเจ็ดใช่ไหมพี่
ของแปดของ
คลองแปดระหว่างเจ็ดกับแปดอะเนาะ
ของแปดธัญบุรีเส้นลัง
อ่าแต่ว่ามันต้องเข้าไปในซอย
ถนนรังสิตนครนายก
อ่า ตรงนั้นเขาเรียกว่าหน้าตลาดอะไรนะ หน้าหมู่บ้านอะไรนะพี่
มีปัญหา
ซอย ซอยที่เข้าไปอ่ะ
มีปัญหาโทรปรึกษาได้ครับ
นี่ครับเบอร์โทรครับผมศูนย์เก้าสอง
แต่เลยสามทุ่มแล้วห้ามไม่ต้องโทรนะครับ เลยสามทุ่ม
เก้าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปดแปด ศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปดแปดครับช่างสุพจน์หรือช่างเก่งนะครับ รถยกรถพัง ตามตัวได้ครับแต่ว่าต้องตามให้ถูกช่วงถูกจังหวะถ้าช่วงไหนเมาก็ แอแหล่ครับพี่น้องนอนมิดซีรี
ช่วงไหนเมาก็ จะโทรไม่โทรไม่รับนะครับ
อืม อืม
โทรติดนะครับ แต่ไม่รับ
ใช่ขนาดบางทีผมโทร โทรหานี่ ไม่รับหรอกครับแต่พอเราทิ้งโทรศัพท์ไว้เราเออคิดว่าแกคงติดธุระเลยสักพักหนึ่งโทรกลับมาแล้ว อ
เรื่อง
พอเราไม่รับก็นู่นอ่ะทักไปในแชทนู่นครับบอกโทรไปไม่รับเลยนะโอ้โหที่เราโทรจนเหงือกแห้ง
เรื่องลีลาไว้ใจผม
อืม
โอ้โหเมื่อวานดึงแม่ง หมดเหลืออันนี้เนี่ยเมื่อวานดึงอย่างเงี้ยโอ้
นะ อ๋อมันมันมันสปริงมันเกาะกระสากเลยใช่ไหม
โห มันหมดแรงดึงอะพี่เมื่อวานอะ
ไขควงพี่ไขควงไขควง ไม่มีไขควงบ่ แต่ว่ามันคนเดียวเนาะอย่างว่าแหละ แต่ถ้าเป็นพวกรถลงรถเล็กนี่ก็ไว้ใจพี่เก่งได้ รถใหญ่นี่ ไม่ว่าใครเนาะทำคนเดียวทำคนเดียวมันไม่ไหวจริงๆนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่า
ทำงาน ทำงานช่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่ที่ความรับผิดชอบนะครับ
อืม
ถ้าเรารับผิดชอบรถลูกค้าได้ เวลาเขามีปัญหา
ดู
เราไม่บะไม่เบี่ยงเบนไม่บ่ายเบี่ยงนี่
เอามา มาดูนี่มาดู นี่ครับมาดูวิธีเกี่ยว
โอ้ย
<laughs> คือส่วนของร่างกายทั้งทั้งสี่ชิ้นนี่ก็คือแขนสองข้างมือสองขาสองข้างนี่ก็ต้อง
ต้องมี
ใช้ให้หมดอ่ะใช้ให้คุ้ม
ต้องมีประโยชน์
ใช้ให้มีประโยชน์
เมื่อวานนั่งไขเนี่ยต้องลดในนี่ลงมาไม่งั้นดึงไม่ออก
อืม ก็รถเสียรถพังก็เรียกเอาเด้อพี่น้องเด้อ พี่เก่งเดินทางกลับวันไหน
จะกลับวันนี้แหละ
กลับวันนี้ใช่ไหมพี่
เพราะว่าต้องไปฉีดยาวันเสาร์
อ๋อ
แต่ยังไม่รู้เลยทางนู้นเขาโทรมาว่าเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละแต่เขาบอกว่าวันเสาร์
อ๋อ วันนี้ก็วันพฤหัสเข้าไปแล้วครับ
ว่าได้ ศุกร์แล้วครับมั้ง
วันนี้
ศุกร์แล้วดิ
วันนี้สีฟ้า
ฮะ
สีฟ้าไม่ใช่เหรอสีฟ้าวันอะไรอะ วันศุกร์แล้วเหรอพี่
เมื่อวานมันโทรศัพท์ยังเขียนวันพฤหัสอยู่เลยพอหรือ
เดี๋ยวนะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมันต้องดูว่าน่า
ก็ต้องวันศุกร์ดิ ใช่ป่ะ
ศุกร์หรือเสาร์กับศุกร์หรือศุกร์หรือพฤหัสนะ
มีหลงวันยังหลงวันอยู่เลยเนี่ย
ลง คืออยู่เอาง่ายๆอยู่กับรถดำเนี่ยอยู่กับงานดินงานเนี่ยคือเราไม่ได้ไป พบปะกับผู้คนอะไรมากมายเนาะ เราก็เลยไม่ได้ อ่าเน้นวันเดือนปีสักเท่าไหร่ครับ
ทำงานก็ยังหลงวันเลยบางที
อืม อันนี้พี่เก่งมาก็สามสี่วันแล้วครับ
ไปงานแต่งมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรให้ดูหรอกครับเขาถ่ายกันเยอะ
อืมมันมัน
ผมก็เลยไม่ถ่าย
มันหลายช่องเนาะพี่ผมยัง
ถ่ายเน้นซ่อมรถดีกว่า
ผมยังเอาคลิปเดียวเอง
ถึงมันจะ มันจะไม่เหมือนเหมือนทั่วๆไปผมก็จะเน้นถ่ายรถนี่แหละทำรถซ่อมรถนี่แหละ แล้วก็คุยบ่นไปทำไป
ใครที่ใครที่อยากจะให้พี่เก่งไลฟ์สดให้ชมก็ ต้องรอชมที่กรุงเทพเอาเด้อ นะที่จริงอ่ะในการไลฟ์สดบางทีถ้าเราไลฟ์ในการทำงานนะพี่นะมันก็มีการตอบคำถามของ เอฟ ซี ได้ด้วยนะครับใครที่รถมีปัญหาอะไรก็ค่อยทักเข้ามาถามมาสอบถามนะครับ อยากจะซ่อมอยากอะไรก็ นู่นเลยครับคลองเจ็ดนะครับผม
ทุกคำถามมีคำตอบนะครับ แต่คำตอบนั้นอาจจะตรงสาเหตุหรือเปล่า
จะ จะถูกใจคุณหรือเปล่าไม่รู้
เอ่ออาจจะไม่ตรงสาเหตุนะครับ เพราะว่าไม่มีใครจะมาฟันธงได้ว่าเป็นตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ ใช่มันมันไม่ได้
มันเป็นแค่การคาดคะเน การวิเคราะห์งานเบื้องต้น
มันไม่ได้เห็นเห็นหน้างานเนาะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องเอารถมา
ใช่มันต้องมาอยู่หน้างานมันถึงจะรู้
ใช่ แต่ถ้าเกิดรถคันไหนที่ว่ามันเป็น มันเป็นแล้วเราเคยเราเราเคยรู้ว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบนี้ อันนั้นนะบอกได้เลยว่า
อืม
พี่ลองดูอันนี้นะอะไรอย่างนี้ ว่ามันเป็นตัวนี้
นี่ครับ ก็คือความรู้ล้วนๆ
คือไป คือจะแนะนำให้มันปัญหาให้มันแคบลงมา
อืม
ให้เช็คบางทีก็เช็คกันหมดแล้วแล้วก็มันไม่เจออย่างเงี้ยเราก็เออแต่เราเคยเจอมาเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออพี่ไปดูตัวนี้ตัวนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีใครวิเคราะห์ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้การันตีไม่ได้หรอกไม่ว่าช่างไหนครับ ขนาดว่าช่างใหญ่ๆช่างเก่งๆนี่ยังต้องบอกว่า อ่าช่างใหญ่ๆช่างเก่งๆยังต้องบอกว่า ต้องเอารถเข้ามาดูนะคำนี้เนี่ยจะเป็นคำพูดติดปากของช่างเลยนะครับ ต้องเอารถเข้ามาดูเนี่ยครับเพราะว่ามันมัน
ต้องรถเข้ามานะครับเพราะว่า มันมันคือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่เห็นปัญหา นะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เล็กๆน้อยๆถ้าถ้าวิ่งมาไกลไม่คิดตั้งไม่คิดเงินเงี้ย
คุยกันได้คุยกันได้เอาง่ายๆว่าคุยกันได้
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไรไหมเขาอุตส่าห์วิ่งมาวิ่งมาไกลอ่ะ
อ่า
อืม
ช่างคนนี้ไม่เป็นไรครับขอแค่แค่มีไปสักสามสี่ขวดนะ
โหแจ๋วเลยอ่ะ คุยกันยาวเลยอย่างเงี้ย
<laughs> คุยกันได้ใช่ไหม ส่วนมากก็คนที่จะไปหาแกประจำก็จะเป็นพี่ถีพี่ถี
คุยกันยาวเลย
อืม นี่ครับสำหรับอ่า นี่ฮะตอนนี้ก็
แล้วเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่ว่ามันผ่านไม่ผ่าน
อ่าทีเนี้ย ก็คือต้องไล่น้ำมันแล้วใครย้ำให้
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอ
ต้องรอเท่าแก่มาบ่
ต้องรอเถ้าแก่เข้ามา
อ่าต้องรอเสียตินมาเพราะว่ามันต้องต้องช่วยกันย้ำคัดนะครับ อ่า
คราวที่แล้วดันเอาไง
นะ
ใช่พี่คราวที่แล้วเอากระปุกอะเอากระปุกฉีดน้ำมามา
อ่ามาบีบ
มาดันเนี่ย
อ่า
ต่อมอเตอร์แล้วก็ดันย้อน
ครับครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะอัดเข้ากับอ่า เบรกลมนะพี่นะ แต่แต่เราไม่มีสายลมไม่มีสายยาง
ใช่ใช่ อืม
ไม่มีสายน้ำมันนะครับ
ผมก็ไปถอดไอ้กระปุกฉีดน้ำฝนในรถนั่นแหละ
อืม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับของล็อกกี้อินดี้สายจวดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เข้ามาชมมาติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งล็อกกี้อินดี้แล้วก็ก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทางทีมงานนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนนะบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับช่อง Rocky Indie ครับ สำหรับช่องพี่เก่งก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ